ไก่ฟ้าคอแหวนเขียว
ครับ ตัวนี้เขาจะสีเขียว ไก่ฟ้าส่งให้ฟรีได้ครับ
อ๋อไก่ฟ้าส่งให้ฟรีได้
ครับ อันนี้ส่งฟรีได้นะครับ ลดได้อีกนิดหน่อยครับ
คู่ละห้าพันนะคะ ก็คือส่งให้ฟรีทั่วประเทศ
เป็นไก่ดำอินโดนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่สองร้อยบาทครับ
โหไซส์นี้ก็น่ารักเลยอ่ะ
ครับ
มีให้เลือกหลายสีเลย
นี่จะเป็นไก่มินิโคชินนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่สามร้อยบาทครับ หน้าร้านอยู่ที่ตัวละหนึ่งพันบาท แต่ถ้ามาจากครอบครัวโอริได้พันห้าครับ
ตัวละหนึ่งพัน
นี่จะเป็นไก่แจ้นะครับ ขาวหางดำ นี่จะเป็นไก่แจ้ซาลามอนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์ปีกที่ร้านพี่กุ้งนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับนี่จะเป็นไก่ฟ้า yellow นะครับ คู่หนึ่งอยู่ที่ห้าพันบาทครับ
คู่ละห้าพัน
ครับ
ค่ะ มีเยอะไหมคะพี่ตอนนี้
เอ่อ มีหลายคู่นะครับ yellow
ค่ะ มีหลายคู่นะคะ ไซส์นี้อายุประมาณเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้ประมาณสองปีแล้วครับ
ประมาณสองปี แล้วถ้าไซส์เล็กกว่านี้มีไหมคะ
ไซส์เล็กยังไม่มีเลยครับ ไซส์เล็กหมดแล้ว
ตอนนี้ก็คือมีแต่ไซส์นี้
ครับ
ค่ะ แต่ว่ามีหลายคู่นะคะ พี่กุ้งก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้
ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นไก่ฟ้าคอแหวนเขียวนะครับ
ไก่ฟ้าคอแหวนเขียว
ครับ ตัวนี้เขาจะสีเขียว
ไม่ค่อยเห็นนะคะพี่
ครับ มีมาสองคู่นะครับ ลูกค้าซื้อไปคู่นะ คู่หนึ่งอยู่ที่สามพันห้าครับ
ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวเมียไหมพี่
ตัวเมียครับ
ส่วนสีเขียวนี้ก็คือตัวผู้
ตัวผู้ครับ
พี่กุ้งขายคู่ละเท่าไหร่นะ
คู่หนึ่งสามพันห้าครับ
คู่ละสามพันห้า มีเยอะไหมคะ มีกี่คู่คะเนี่ย
เอ่อ มีอยู่สองสามคู่ครับ
ยังพอมีนะคะ
นี่จะเป็นคอแหวนแดงนะครับ
ค่ะ คอแหวนแดง
คู่คู่หนึ่งอยู่ที่สามพันห้าครับ
ค่ะ คู่ละสามพันห้า
ครับ
ค่ะ ทำไมอันนี้มีสองแล้วคะ แล้วหายไปไหนตัวหนึ่งคะเนี่ย
เอ่อลูกค้าแยกตัวผู้ไปตัวหนึ่งครับ
ค่ะ แยกก็ได้นะคะ
ครับ สามพันห้านี่จัดส่งฟรีครับ
ค่ะ อ๋อ อันนี้คือส่งฟรีเหรอคะ
ครับ
เฉพาะกรงนี้หรือว่ายังไงคะพี่
เอ่อ ไก่ฟ้าส่งให้ฟรีได้ครับ
อ๋อ ไก่ฟ้าส่งให้ฟรีได้ค่ะ รายละเอียดก็ลองติดต่อสอบถามกับทางพี่กุ้งดูอีกทีนะคะ
ครับ นี่จะเป็นนกยูงเผือกนะครับ เป็นสีขาว
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่หกพันบาทครับ
ค่ะ ตัวละหกพัน
ครับ
สีขาวล้วนเลยนะ
ครับ อันนี้ส่งฟรีได้นะครับ ลดได้อีกนิดหน่อยครับ
ค่ะ เขาจะตื่นตื่นเรานิดนึง วันนี้มีส่งฟรี
ครับ นกยูงกับไก่ฟ้าครับ
นกยูงกับไก่ฟ้า
ครับ
ส่งฟรีนะคะ
ครับ
ค่ะ ส่ง ส่งได้ทั่วประเทศเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้จะเป็นไก่ฟ้านะครับ golden กับ yellow ครับ
Golden กับ Yellow
ครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่
ไม่มีคู่เหรอ
สองพันห้าร้อย ครับ
ตัวละ สองพันห้าร้อย
golden จะไม่มีตัวเมียนะครับ จะเหลือแต่ตัวผู้ส่วน
ค่ะ
yellow มีเยอะ
แต่อันนี้ก็คือถ้าถ้าแยกเนี่ยก็คือราคาเท่าไหร่นะคะ
ตัวละ สองพันห้าร้อย ครับ
ตัวละ สองพันห้าร้อย ถ้าตัวเดียวอย่างนี้พี่กุ้งส่งให้ฟรีไหมอะ
ตัวเดียวไม่ได้ส่งฟรีครับ แต่ถ้าสองตัวส่งให้ฟรีครับ
ถ้ารับเป็นคู่
ครับ
ก็คือส่งให้ฟรี
ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นคู่เท่าไหร่พี่
ห้าพันครับ
คู่ละ ห้าพันนะคะ ก็คือส่งให้ฟรีทั่วประเทศ แต่ถ้าตัวเดียวไม่ได้ส่งนะคะ ส่งให้แต่ไม่ฟรี ค่าส่ง
ครับ
ค่าส่งลูกค้าต้องออกเองถ้ารับตัวเดียวนะคะ
ครับนี้จะเป็นไก่ดำอินโดนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่สองร้อยบาทครับ
ตัวละสองร้อยนะคะ ไซส์นี้อายุประมาณกี่วันคะพี่
อันนี้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับ
ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ตัวละสองร้อย
ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้จะเป็นลูกห่านนะครับ ลูกผสมห่านหัวสิงนะครับ
ลูกผสมห่านหัวสิง
ครับ
โครงสร้างเขาก็จะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าครับ
ค่ะ
สีขาวจะตัวละสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าสีเทาสามร้อยครับ
ค่ะ สีขาวก็คือสีเหลืองนี้นะคะพอโตไปถึงจะเป็นสีขาว
ครับ ครับ
ค่ะ
ถ้าซื้อเป็นคู่เดี๋ยวลดได้นะครับ
ค่ะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้ อันนี้เราก็สามารถที่จะจัดส่งได้นะคะพี่
ได้ครับ
ค่ะ
มันจะเป็นไก่โปแลนด์นะครับ มีขนเรียบกับขนกลับครับ ตัว
ราคายังไงอะพี่
ตัวหนึ่งอยู่ที่สามร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ ทั้งขนเรียบและก็ขนกลับราคาเดียวกัน
ครับ
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อันนี้น่าจะประมาณสองเดือนแล้วครับ
ค่ะ
สองสามเดือนแล้ว
อันนี้ก็มีให้เลือกหลายสีนะคะ
ครับ
ราคาเดียวกันหมดเลยแล้วแต่ว่าเราจะชอบสีไหนนะคะ
ครับ ครับมันจะเป็นไก่ซิลกี้นะครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่สามร้อยบาทครับ
ไซส์นี้ก็จะเล็กกว่า โอ้ยกำลังน่ารักเลยอะไซส์เนี้ย
ไซส์เล็กกว่านี้ก็มีนะครับ ไซส์เล็กตัวละสองร้อยห้าสิบ
อ๋อถ้าเป็น
ย่อมลงมาหน่อยนึง
ค่ะ ราคาก็อยู่ที่ไซส์นะคะ
ครับ
กำลังน่ารักเลยอะถ้าไซส์นี้ อันนี้คือขาวล้วนใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ อันนี้ขาวล้วนนะครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้จะเป็นนกคุ้มนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทครับ มีทั้งผู้เมียมีคละสีเลยนะครับ
ค่ะ เริ่มไข่หรือยังคะเนี่ย
ยังครับ อันนี้จะเป็นกำลังโต
กำลังโตนะคะ มีให้เลือกหลายตัวนะคะ
ครับ
นกคุ้มนี่เขาก็จะจิกขนกันบ้างเหมือนกันเนาะพี่
ครับถ้ามีเยอะๆจะจิกขน
ค่ะ
ครับ นี่จะเป็นลูกไก่ไข่นะครับ อายุประมาณหนึ่งเดือนครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทครับ
ค่ะ ตัวละห้าสิบนะคะ
ครับ ถ้าสิบตัวขึ้นไปก็ตัวละสี่สิบห้าครับ
ค่ะ อันนี้ก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
คุ้มไหมครับจัดส่ง
มันต้องกี่ตัวพี่ถึงจะคุ้มค่าส่งจะแพงไหมอ่ะ เริ่มต้นประมาณเท่าไหร่ถ้าเป็นไก่
เริ่มต้นอยู่ที่สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วแต่ว่าไกลแค่ไหน
ค่ะ ต้องหลายๆตัวนะ
ครับหลายๆตัว บางคนเขาก็เอาไปแค่ห้าตัวแต่พ่วงนกอื่นไปด้วยก็จะคุ้มอยู่
ค่ะ อ๋อ ก็อาจจะ
เอาห่านเอาอะไรไปได้
ซื้อหลายๆอย่าง แล้วก็ส่งรวมกัน
ครับ
ค่ะ ค่าส่งก็จะประหยัดไป
ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นลูกไก่ซิลกี้นะครับ อันนี้จะมีหลายสีเลย
ไซส์เล็ก ค่ะ
ตัวหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทครับ
โห ไซส์นี้ก็น่ารักเลยอ่ะ
ครับ
มีให้เลือกหลายสีเลย
ครับ จะมีสองกรงครับ อันนี้
ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ
สองร้อยห้าสิบบาทครับ
สองร้อยห้าสิบนะคะ เลือกสีได้เลย
ครับ อันนี้จะเป็นไก่มินิโคชินนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่สามร้อยบาทครับ
ไซส์นี้อายุประมาณเท่าไหร่คะพี่
อันนี้น่าจะประมาณสองเดือนแล้วครับ
ค่ะ
สองเดือนกว่าแล้ว
มีหลายสีให้เลือกเลยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ออกโทนอะไรอะเหลืองๆ แล้วก็มีอะไรขาวดำ
ครับ แล้วก็สีเทา
แล้วก็มีดำล้วนเหรอคะ
ครับ
ค่ะ ราคาเดียวกันหมดเลยนะคะพี่
ครับ
ค่ะ เขาจะเริ่มให้ไข่อายุประมาณเท่าไหร่พี่
จริงๆหกเดือนก็ได้แล้วนะ
ค่ะ
ห้าเดือนหกเดือนก็ได้แล้ว
มีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะ
อันนี้ไม่ค่อยมีครับ
นานๆ
ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้จะเป็นไก่ชนแคระนะครับ หน้าร้านอยู่ที่ตัวละหนึ่งพันบาท แต่ถ้ามาจากครอบครัวโอริได้พันห้าครับ
ตัวละหนึ่งพัน ค่ะ ถ้าเป็นคู่ก็คือพันห้า
พันห้าครับ
ค่ะ แต่ถ้าตัวเดียวก็คือหนึ่งพัน
ครับ
ค่ะ
ถ้าแจ้งมาจากช่องจะได้พันห้าครับ
ค่ะ แล้วปกติหน้าร้านพี่กุ้งขายเท่าไหร่
ตัวละพัน
อ๋อ ตัวละพัน ถ้าซื้อเป็นคู่ก็สองพัน
คู่ละสอง ครับ
หน้าร้านก็คือสองพัน
ครับ
ค่ะ แต่ถ้ามาจากช่องจะได้พันห้า
ครับ
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆไหมพี่
ก็พอมีอยู่ครับตอนนี้ผู้เมียไหมครับตัวนี้
พอมีอยู่
ผู้เมียเลยครับ
ค่ะ ตัวใหญ่นะตัวผู้
ครับ
ค่ะ
นี่จะเป็นไก่แจ้นะครับ เป็นไก่ไทย ตัวหนึ่งอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับ
ถ้าเป็นคู่
คู่หนึ่งเก้าร้อยได้ครับ
เริ่มไข่หรือยังคะพี่
เอ่อ ตัวเมียเริ่มไข่แล้วครับ
ค่ะ เริ่มไข่กันแล้วนะคะ ตัวใหญ่มากเลยตัวผู้
<laughs>
ตัวอ้วนตุ๊บเลยค่ะ
เตี้ยเลยครับตัวนี้
ค่ะเตี้ยด้วย อันนี้ยืนแล้วเหรอคะเนี่ยหรือ
ยืนแล้วครับ
<laughs>
ถ้าปล่อยออกมาจะสวยจะเห็นฟอร์มเขาครับอันนี้
ค่ะโหนี่คือยืนแล้ว ได้แค่นี้นะคะ เตี้ยสุดๆ
ครับนี่จะเป็นไก่แจ้นะครับ ขาวหางดำ คู่ละหนึ่งพันบาทครับอันนี้
เริ่มไข่หรือยังคะพี่คู่นี้
อันนี้ยังครับใกล้แล้วครับอันเนี้ย
ใกล้แล้วนะคะ ค่ะ ประมาณจะกี่เดือนพี่นี้
อันนี้น่าสักประมาณห้าหกเดือนนะครับ
ค่ะ สีเขาสวยนะคะ ขาวมากเลยอะ ขาวใส
จะขายดีครับขาวหางดำ
ค่ะ ลูกค้าจะนิยมขาวหางดำเหรอคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ตัวผู้ก็ขาวหางดำตัวเมียก็ขาวหางดำ
ครับ
ค่ะ
ครับมันจะเป็นไก่แจ้ซาลามอนะครับ
ค่ะ
หน้าร้านอยู่คู่ละพันห้าครับ ถ้าแจ้งมาจากช่องเดี๋ยวลดได้นิดหน่อยครับ
ค่ะ ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้นะคะ
ซาลามอมีหลายคู่นะครับ
ค่ะ <laughs> อันนี้ปล่อยให้เดินอย่างนี้เลยค่ะ
สี่ห้าคู่
อกแอ่นเลย
<laughs> จะมีหลายสีเลยนะครับอันนี้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นซาลามอเหมือนกันนะครับจะเป็นสีขาว
อันนี้ขาวล้วน
ครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งหน้าร้านอยู่ที่สองพันนะครับ
คู่เขาก็จะเป็นสีขาวล้วนเหมือนกันค่ะ
ครับ ถ้าแจ้งมาจากช่องก็จะได้พันห้าครับ
ค่ะ ยังไม่ไข่กันเหรอคะพี่
เริ่มไข่แล้วครับอันนี้
เริ่มไข่กันแล้วนะคะ มีหลายสีนะคะ
ครับซาลามอจะมีหลายสีครับช่วงนี้
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นไก่แจ้ซาลามอเหมือนกันนะครับ
ค่ะ มีให้เลือกหลายสีนะคะ
ครับ
มีหลายกรงเลย
เลือก
ราคาเหมือนกันไหมคะพี่
เอ่อซาลามอหน้าร้านอยู่ที่พันห้าถ้ามาจากช่องจะได้พันสองครับ
ค่ะ
ตกตัวละหกร้อยครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย